สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับ วันนี้น่าจะเป็น take ที่ 3 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ take ที่ 3 ก็ยังเป็น printer LQ นะครับ รุ่นเดิมอยู่นะครับ 300 บวก 2 นะครับ สภาพ 90% ครับ มาดูอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ส่วนตัวที่ผ่านๆไปที่ผม test ไปเนี่ย ผมส่งให้ลูกค้าหมดเลยครับ ดูสภาพกันก่อนครับ มาดูสภาพกันก่อน ดูสภาพกันก่อนครับ เปิดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ เปิดเครื่องเลย หัวพิมพ์ครับ เห็นครับ ดูข้างในนะครับ เหมือนเดิมครับ นี่ครับมีถาดใส่กระดาษนะครับ ตัวฉีกกระดาษ แล้วก็หัวปิดครับฝาปิด ชาสีชาครับ สีชาครับ ข้างหลัง เหมือนเดิมครับ สามารถใส่กระดาษต่อเนื่องได้ หันมาหันมาเห็นไหมครับ ครบ อุปกรณ์ครบครับ อุปกรณ์ครบนะครับ เดี๋ยวเรามา test กัน มา test หัวพิมพ์ว่าเป็นยังไงครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะใส่กระดาษ เข้าไปครับดึงกระดาษนะครับ มา test หัวพิมพ์กัน ปิดเครื่องผิดพลาดครับใหม่นะครับ ต้องกดค้างไว้ ต้องกดตัวนี้ฟอนต์รูปนะฮะ กดค้างไว้สักแป๊บหนึ่งครับ กดค้างไว้แล้วก็เปิด power นะครับ แล้วให้หัวเข็มมันวิ่งไปก่อน ถึงปล่อยครับ ปล่อยมือครับ มาดูการพิมพ์ครับ ดูหนังสือครับ คมปิ๊ก หัวพิมพ์สภาพดีมากเลยครับ ภาพอยู่ในสภาพ 90 เลยนะครับ โอ้โห ตัวนี้ ส่องดู กันพิมพ์ดูตัวหนังสือเลยครับ ให้ดูกันอย่างชัดๆครับ ขอ test อีกครั้งครับขอ test อีกครั้ง ขอ test อีกครั้งนะครับ ขอ test อีกครั้งครับขอ test อีกครั้งหนึ่งปิดเครื่องครับ กด ลูกศรค้างไว้ เปิด power ตัวหนังสือคมปิ๊กนะครับโอ้โห รุ่นนี้ ตัวนี้สภาพหัวพิมพ์ดีมากเลยครับ ราคายังเท่าเดิมครับ ราคายังเท่าเดิมอยู่ เป็น LQ 300 บวก True นะครับ มาดูตัวหนังสือกันครับ ฉายให้ดูกันจะๆเลย เป็นไงครับเห็นไหมครับตัวหนังสือ คมเป๊กทำไมเห็นไหมครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ